วิธีสไลด์ปลายผมให้บางนะโดยเฉพาะท้ายทอยเนี่ย มันยังไม่หวานพอนะครับ แล้วก็สไลด์ค่ะ ขึ้นสไลด์ค่ะ ลูกค้าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
แจ๊คค่ะ
คุณเจ๋วมาจากที่ไหนครับ
จริง
ทำไมถึงเลือกมาตัดผมกับช่างใหญ่ช่างเล็กช่างกลางเยอะแยะ
อยากสวย
อยากสวย อะไรนะ
อยากสวย
ร้านตัดผมที่ปราจีนบุรีไม่มีหรือไง
มีค่ะแต่ไม่เคยตัด
อ๋อแล้วที่ผ่านมาคุณ
ตัดที่กรุงเทพ
ตัดผมยังไง มาตัดที่กรุงเทพ ทำไมมันต่างกันระหว่างกรุงเทพกับช่างกรุงเทพช่างต่างจังหวัดมันต่างกันยังไงความรู้สึก
โอ้ ต่างมาก
พูดดีๆนะพูดดีๆนะ
ต่างมาก
ต่างยังไงต่างยังไงต่างยังไง ฝีมือ
ฝีมือ
บรรยากาศร้าน
ใช่ฝีมือเนี่ย
ล้วนๆเลยเหรอบรรยากาศนี่ช่วยอะไรได้ไหม
ไม่ได้บางครั้ง
ไม่ได้เหรอร้านหรูหราก็ช่วยไม่ได้เลยเหรอ
ไม่
คุณไม่กลัวแพงเหรอช่างใหญ่ตัดผมแพงนะ
ไม่กลัวละค่ะ
ไม่กลัว
ถ้ามันถูกใจอ่ะมันสวยดูดี
อ้าว อ๋อคุณจะคิดว่าจะมีความสุขกับทรงนี้กี่เดือน
ก็โอเค 3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งไป
เอา ช่างอดตายพอดี ช่างจะกินแกบอยู่แล้วครับ3 เดือนก็พอแล้ว โอ้โห
3 เดือนจะยาวได้แค่ไหนอาจารย์
ก็ 3 เซนไงคะ จะเอา6 เดือนเป็นปี ร้านเจ๊งพอดี
ไม่เจ๋งหรอกค่ะ
ไม่เจ๊งหรอกค่ะ
ก็มีลายออกมาได้ใหม่ๆเรื่อยๆ
ครับ แล้วได้ความทุยสะใจไหมวันนี้
ใช่
ถึงไหนความทุย
อาจารย์มาถึงกบิน
<laughs> ความทุยถึงกบินบุรี
กบินบุรี
อำเภอกบินบุรีเลย
กบินค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ใดก็สวยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยิ่งใดยิ่งสวยยิ่งทุย
ยิ่งสวยค่ะ
มันจริงไหมหรือช่างใหญ่โม้
จริงค่ะ
เห็นหรือยัง
คิดว่าจริงนะเพราะว่า
เอาจะไม่คิดว่าจริงอะตัดมาตั้งชั่วโมงแล้วนะเนี่ย
ไม่ใช่ไอ้ทรงเก่าอ่ะโอ้โห
เป็นยังไง
ตื่นมานี่รู้สึก
เป็นยังไงตื่นมา
มาโอ้โหก็สนุก
นั่งร้องไห้ในห้องน้ำเลยเหรอ
ต้องรีบทำ
ต้องรีบอะไรนะ
รวบ
เหรอ
รัดใส่หมวกรู้ไหมคะ
ต้องใส่บวกเลยเหรอ โอ้ยถ้าอย่างนั้น แพงไม่ว่าขอให้ถูกใจ
สงสาร
ถ้าไม่ถูกใจตัดฟรีก็ไม่เอา
ก็ไม่เอา
โอเค โอเควันนี้ก็ ขอให้มีความสุขกับทรงนี้
ขอบคุณค่ะ
3 เดือน
3 เดือนมาหาใหม่
วันนี้จ้าหาเดือนมาหาใหม่
ค่ะ
ไม่ก็รออยู่กบินหน่อยจะไปตัดที่กบินให้
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับฝากไว้กดแชร์ด้วยครับพี่
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่เห็นเอาใหม่พี่
สวัสดีค่ะ
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วให้พรช่างใหญ่หน่อยให้พรช่างใหญ่หน่อย ให้พรหน่อย
ขอให้เจริญรุ่งเรืองในปี68 ลูกค้ามากมาย
ครับ ครับ
ค่ะรวยรวย
ครับไม่กลัวช่างใหญ่เหนื่อยนะพี่
ได้เงินมันคงไม่รวย
โอ้โอ้โอ้เอาเป็นว่าไม่เหนื่อยนะไม่เหนื่อยนะไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาเขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดีโอ้ รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง มือของเขาไว้มาเข้ากับสายลมลูกค้าต้องปลื้มทุกครั้งกลับไปไม่ใช่แค่ตัดผมยังมีเล็บทองแต่งให้สวยงามดูแผนทุกทรงมือจะดังเขาก็ยังติดดินยืนนับเดินแบบถึงนาทีเปิดรับลูกค้าไม่หยุดไม่หย่อนมาเมื่อไรก็ได้ไม่มีวันพัก เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดี โอ้ รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง